ชีวิตของเราทุกคนล้วนเดินทางอยู่บนเส้นทางเดียวกัน คือเส้นทางที่เริ่มต้นด้วยการเกิด และสิ้นสุดด้วยความตาย ไม่มีใครในโลกนี้หนีพ้นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นคนมั่งมีหรือยากจน ไม่ว่าจะเป็นผู้มีอำนาจหรือผู้ไร้อำนาจ สุดท้ายแล้วเราทุกคนก็ต้องละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง หากคุณรู้สึกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าทำให้คุณรู้สึกสงบ โปรดร่วมกับฉันในการเผยแพร่สิ่งล้ำค่านี้ให้กับผู้คนมากขึ้น โปรดติดตามช่องและสนับสนุนเพื่อให้เรามีแหล่งพลังงานแห่งความสงบ ปัญญาและความเมตตาเพิ่มเติมทุกวัน ความตายอาจเป็นสิ่งที่หลายคนไม่อยากเอ่ยถึง เพราะเพียงแค่คิดก็รู้สึกหวาดกลัว แต่ในความเป็นจริง ความตายคือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่เตือนให้เรามีสติ ระลึกถึงความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่ง พระพุทธเจ้าทรงสอนชัดเจนว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่เว้นแม้แต่ลมหายใจของเราเอง เมื่อเราตระหนักถึงความจริงข้อนี้ เราจะมองชีวิตในมุมใหม่ เราจะเห็นว่าทุกสิ่งที่เรายึดถือว่าถาวร แท้จริงแล้วเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว ทั้งทรัพย์สมบัติ บ้าน รถ เงินทอง หรือแม้กระทั่งชื่อเสียงเกียรติยศ ล้วนแล้วแต่ไม่อาจนำติดตัวไปได้แม้แต่ชิ้นเดียว สิ่งเดียวที่จะเดินทางไปกับเราคือ กรรม หรือผลของการกระทำทั้งดีและชั่วที่เราทำเอาไว้ เพราะฉะนั้น ความตายจึงไม่ใช่เรื่องน่ากลัว หากแต่เป็นกระจกสะท้อนให้เราเห็นคุณค่าของการใช้ชีวิตในแต่ละวัน หากเรามีสติระลึกอยู่เสมอว่า วันหนึ่งเราจะต้องจากโลกนี้ไป เราจะใช้เวลาอย่างระมัดระวังมากขึ้น เราจะเลือกทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ และจะไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างไร้ค่า ความจริงของชีวิตและความตายยังสอนให้เราอ่อนโยนต่อหัวใจผู้อื่น เราจะไม่โกรธง่าย ไม่เกลียดนาน เพราะรู้ว่าเวลาของทุกคนมีจำกัด หากวันนี้เรายังได้อยู่ด้วยกัน เราควรใช้โอกาสนั้นสร้างรอยยิ้มและความทรงจำที่งดงาม ไม่ใช่ปล่อยให้ความขัดแย้งกลายเป็นรอยร้าวในหัวใจ หลายคนอาจคิดว่าความตายเป็นการสูญสิ้น แต่ในทางธรรม ความตายเป็นเพียงการเปลี่ยนผ่าน เป็นการเดินทางไปสู่ภพใหม่ เหมือนคนที่เปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนที่อยู่อาศัย ดังนั้น การตายอย่างสงบด้วยจิตที่เต็มไปด้วยบุญกุศลและความเมตตาจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้ ชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยความสงบมากขึ้น เราจะไม่หลงวิ่งไล่ตามสิ่งภายนอกอย่างไร้สติ แต่จะหันกลับมาสร้างคุณค่าภายในใจ หมั่นทำบุญ รักษาศีล เจริญภาวนา และสร้างความดีต่อผู้อื่น เพื่อให้ในวันที่เราต้องลาจากโลกนี้ไป เราจะได้จากไปอย่างสงบ อบอุ่น และไม่หวาดกลัว เพราะแท้จริงแล้ว ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเปิดประตูบานใหม่ และสิ่งที่จะติดตัวเราไปคือ บุญที่เราสะสมไว้ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและความเมตตา เมื่อเรามองย้อนกลับไปในเส้นทางชีวิตที่ผ่านมา เราจะเห็นว่ามีทั้งช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสุขความสำเร็จ และช่วงเวลาที่ล้มเหลว เจ็บปวดหรือสูญเสีย แต่ไม่ว่าเราจะผ่านอะไรมาก็ตาม สิ่งที่แท้จริงจะไม่สูญหายไปเลยคือ บุญที่เราได้ทำเอาไว้ตลอดเส้นทางชีวิตนี้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า สิ่งที่ติดตามเราไปหลังความตาย ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง บ้านรถ หรือเครื่องประดับล้ำค่า แม้แต่ครอบครัวหรือเพื่อนรักก็ไม่สามารถเดินทางไปพร้อมเราได้ สิ่งเดียวที่ตามไปไม่เคยห่างคือ กรรม และในบรรดากรรมทั้งหมด บุญที่เราทำไว้คือแสงสว่างที่จะนำพาเราไปสู่ที่ดีงาม บุญอาจเกิดจากเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันที่หลายคนมองข้าม เช่นการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความจริงใจ การยิ้มให้ผู้คนรอบข้าง การพูดจาดีๆที่ทำให้คนอื่นมีความสุข หรือแม้แต่การไม่เบียดเบียนสัตว์เล็กน้อยก็เป็นบุญแล้ว บุญไม่จำเป็นต้องใหญ่โตหรูหรา แค่ทำด้วยหัวใจบริสุทธิ์ก็มีคุณค่ามหาศาล เมื่อเราทำบุญอย่างสม่ำเสมอ สิ่งนั้นจะค่อยๆสะสมเป็นพลังงานแห่งความดีที่อยู่ในจิตใจเรา และในวันที่เราต้องจากโลกนี้ไป บุญเหล่านั้นจะเป็นเหมือนเสบียงอาหารที่ช่วยให้วิญญาณของเราไม่หิวโหยในระหว่างการเดินทางไปสู่ภพหน้า ยิ่งทำมาก ใจก็ยิ่งเบาสบาย ไม่หวาดกลัวความมืดมนของความตาย หลายคนอาจตั้งคำถามว่า ถ้าเรามีบาปมาก บุญเล็กน้อยจะช่วยได้จริงหรือ คำตอบคือ ใช่ เพราะบุญแม้เพียงเล็กน้อยก็มีพลังเปลี่ยนแปลงจิตใจเราได้ เมื่อถึงวาระสุดท้าย หากจิตเรานึกถึงบุญ นึกถึงสิ่งดีๆที่ทำไว้ ใจจะผ่องใส ไม่เศร้าหมอง ซึ่งนั่นเองคือประตูที่เปิดไปทางสว่าง ยิ่งไปกว่านั้น บุญยังมีพลังชำระใจเราให้สะอาดขึ้นด้วย หากชีวิตที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความผิดพลาด บุญก็เหมือนน้ำฝนที่ชะล้างคราบสกปรกบนใจ แม้ไม่อาจลบล้างบาปได้ทั้งหมดในทันที แต่ก็ช่วยให้เรามีกำลังใจที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดีขึ้นได้ ดังนั้น การทำบุญจึงไม่ใช่เรื่องที่ควรรอให้แก่เฒ่า หรือใกล้ตายแล้วค่อยทำ แต่เป็นสิ่งที่ควรทำตั้งแต่วันนี้ เพราะทุกลมหายใจคือโอกาสแห่งการสร้างบุญ และทุกบุญที่เราทำคือสิ่งที่จะเดินทางไปพร้อมเราในวันที่ร่างกายนี้สิ้นสุด หากวันใดใจเราอ่อนล้า เหน็ดเหนื่อย หรือสิ้นหวัง ลองระลึกถึงบุญที่เราเคยทำไว้ เราจะรู้สึกว่ามีพลังงานบางอย่างที่คอยโอบกอดหัวใจ ให้กลับมามีความหวังอีกครั้ง และนั่นเองคือเครื่องยืนยันว่า บุญที่เราทำไม่เคยหายไปไหน มันยังอยู่ในใจเราเสมอ สุดท้ายนี้ สิ่งที่แท้จริงจะติดตัวเราไปไม่ใช่สิ่งของภายนอก แต่คือบุญและบาปที่เราสร้างขึ้นด้วยตัวเอง หากเราตั้งใจทำบุญทุกวันด้วยความสุขใจ เราจะไม่หวาดกลัวความตายเลย เพราะเรารู้ว่ามีเพื่อนร่วมทางที่ชื่อว่าบุญ เดินเคียงข้างเราไปตลอดกาล ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มีถ้อยคำมากมายที่เตือนใจให้เรามองเห็นคุณค่าของชีวิต และเข้าใจความหมายของการทำบุญอย่างแท้จริง พระองค์ตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า บุญสูงสุดที่คุณทำเมื่อใกล้สิ้นลมหายใจ ไม่ใช่การทุ่มทรัพย์มหาศาล ไม่ใช่พิธีกรรมใหญ่โต แต่คือการตั้งจิตให้อยู่ในความดีงาม บุญสูงสุดนั้น เริ่มต้นจากการเจริญสติ การรู้ตัวในทุกลมหายใจเข้าออก การไม่ปล่อยให้ใจหลงไปกับความกลัว ความเศร้า หรือความยึดติด เมื่อเราสามารถระลึกได้ว่า ความตายเป็นธรรมชาติ และวางใจลงบนความสงบ เราจะเกิดพลังบุญอันประเสริฐที่ไม่มีสิ่งใดเทียบได้ ในวาระสุดท้ายของชีวิต พระพุทธเจ้าสอนว่าให้เราน้อมใจระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หรือแม้แต่คุณความดีที่เราได้เคยกระทำเอาไว้ การระลึกเช่นนี้ เปรียบเสมือนการจุดแสงสว่างในความมืด ความกลัวจะค่อยๆสลายไป เหลือเพียงความอบอุ่นและความมั่นใจว่า จิตเรากำลังมุ่งสู่เส้นทางที่ดีงาม หลายคนเข้าใจผิดว่า บุญสูงสุดต้องเป็นการสร้างวัดใหญ่ การถวายทรัพย์สินมหาศาล หรือการทำพิธีที่ยิ่งใหญ่ แต่ในความจริง พระองค์ตรัสว่า สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ จิต เพราะถ้าเราทำบุญใหญ่ แต่ใจเรายังเต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ หรือความหลง บุญนั้นก็ไม่อาจบริสุทธิ์ได้อย่างแท้จริง ในทางกลับกัน หากเราแม้เพียงนึกถึงพระพุทธคุณด้วยใจสงบก่อนสิ้นลม เพียงทำจิตให้ตั้งมั่นในเมตตาและความดี บุญนั้นกลับยิ่งใหญ่กว่าการทำทานนับพันครั้ง เพราะเป็นบุญที่หล่อเลี้ยงจิตให้สะอาดและเบาสบายอย่างแท้จริง
บุญสูงสุดนี้ยังหมายถึงการปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นในสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย ทรัพย์สิน หรือแม้แต่ความห่วงหาอาลัยในครอบครัว เมื่อใจปล่อยวางได้ ก็จะเหมือนนกที่โบยบินอย่างอิสระ ไม่ถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนแห่งความยึดติด จิตเช่นนี้ย่อมเบิกบานและสงบในวาระสุดท้าย สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถฝึกได้ตั้งแต่วันนี้ การฝึกเจริญสติ ฝึกสมาธิ ภาวนา และเจริญเมตตา ล้วนเป็นการเตรียมใจให้พร้อมที่จะสร้างบุญสูงสุดในวันที่เราต้องจากโลกนี้ไป เพราะในท้ายที่สุดแล้ว ร่างกายนี้จะดับสูญ แต่จิตวิญญาณยังคงดำเนินต่อไป บุญสูงสุดที่เกิดจากจิตผ่องใส สงบ และเต็มไปด้วยความดีงาม จะเป็นเสบียงพาเราไปสู่ภพภูมิที่สว่างไสว และทำให้การจากไปของเราเป็นเพียงการเดินทางต่อ ไม่ใช่จุดสิ้นสุดที่น่ากลางวน ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ชัดเจนว่า บุญสูงสุดไม่ใช่สิ่งที่ไกลตัว แต่เป็นสิ่งที่อยู่ในใจของเรา อยู่ในความตั้งใจดี อยู่ในสติที่เรารักษา และอยู่ในเมตตาที่เรามอบให้แก่ผู้อื่น หากเราฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ไว้เสมอ เมื่อถึงวาระสุดท้าย เราจะได้สัมผัสบุญสูงสุดอย่างแท้จริง ในเส้นทางชีวิตของเรา ไม่มีใครที่จะไม่เคยทำผิดพลาดเลย บางครั้งเราอาจพูดคำที่ทำร้ายจิตใจผู้อื่นโดยไม่ตั้งใจ บางครั้งเราอาจแสดงออกด้วยความโกรธ เกลียด หรือความเห็นแก่ตัวที่ทำให้คนรอบข้างเจ็บปวด เมื่อเวลาผ่านไป เรื่องราวเหล่านั้นกลายเป็นเงาหนักในใจ ยิ่งใกล้วันสุดท้ายของชีวิต ความรู้สึกผิดและความค้างคาใจเหล่านี้ก็ยิ่งปรากฏชัดขึ้น พระพุทธเจ้าสอนว่า การสำนึกผิดไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าหาญ เป็นการยอมรับความจริงของชีวิตว่า เราเคยผิดพลาด และพร้อมที่จะกลับมาสร้างความดีให้ใหม่อีกครั้ง การสำนึกผิดคือการชำระจิตใจให้สะอาด ไม่ให้บาปที่ทำไว้กลายเป็นก้อนหินถ่วงใจในวันที่เราต้องจากไป เมื่อใจเราสำนึกผิดจริงๆ จิตจะอ่อนโยนลง จะเต็มไปด้วยความถ่อมตนและความเมตตา ความรู้สึกอยากชดใช้หรืออยากขอขมาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเมื่อเราได้ขอโทษ ได้ขออโหสิกรรมจากผู้ที่เราเคยทำร้าย ใจเราจะเบาสบายขึ้นมาก เหมือนปลดหินก้อนใหญ่ที่แบกไว้ออกไป ในขณะเดียวกัน การให้อภัยก็เป็นบุญใหญ่อย่างมาก ไม่ใช่แค่ต่อผู้ที่เราให้อภัย แต่ยังเป็นบุญต่อตัวเราเองด้วย เพราะการเก็บความโกรธ ความเกลียด หรือความพยาบาทไว้ในใจ ก็เหมือนเราดื่มยาพิษและหวังให้คนอื่นตาย ความโกรธทำร้ายเราเองมากกว่าคนอื่น แต่เมื่อเรายอมให้อภัย เรากำลังปลดปล่อยตนเองให้เป็นอิสระ การให้อภัยไม่ได้หมายความว่า เราต้องลืมเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้น หรือปล่อยให้ผู้อื่นทำผิดซ้ำๆต่อเรา แต่หมายถึงการไม่เก็บความเจ็บปวดนั้นไว้ทำร้ายหัวใจเราอีกต่อไป เมื่อใจเราวางได้ ใจก็จะเบาและสงบ ในวาระสุดท้ายของชีวิต หากเรายังมีเรื่องที่ค้างคา มีคนที่เราโกรธ หรือมีผู้ที่เราไม่ยอมให้อภัย จิตเราจะไม่สงบ ความผูกพันในความโกรธจะดึงจิตไปสู่ที่มืดมน แต่หากเราสามารถให้อภัย ปล่อยวาง และตั้งจิตในความเมตตา เราจะพบความสงบอย่างแท้จริง
พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความโกรธไม่เคยดับด้วยความโกรธ แต่ความโกรธดับได้ด้วยความไม่โกรธ การให้อภัยจึงเป็นวิธีดับไฟแห่งโทสะที่ดีที่สุด และยังเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้จิตผ่องใส การสำนึกผิดและการให้อภัยจึงเป็นเหมือนสองด้านของเหรียญเดียวกัน ด้านหนึ่งคือการยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง และอีกด้านคือการปลดปล่อยความผิดพลาดของผู้อื่นออกไปจากใจ เมื่อทั้งสองสิ่งนี้รวมกัน ใจเราจะเบาสบาย และพร้อมที่จะเดินทางต่ออย่างสงบ ดังนั้น หากวันนี้เรายังมีเรื่องที่ค้างคาใจ ยังมีคนที่เราไม่เคยขอโทษ หรือคนที่เรายังไม่เคยให้อภัย จงอย่ารอให้ถึงวันที่สายเกินไป เพราะทุกลมหายใจคือโอกาสที่จะทำให้ใจเราเบาสบายขึ้น และทุกคำขอโทษหรือคำให้อภัยที่ออกมาจากใจจริงๆ จะกลายเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่ติดตัวเราไปจนวันสุดท้าย หนึ่งในบุญกุศลที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นการแสดงเมตตาอันประเสริฐ คือการอุทิศบุญ เพราะไม่เพียงแต่ทำให้ผู้ล่วงลับได้รับกุศลผลบุญ แต่ยังเป็นการทำให้ใจของเราเองอ่อนโยนสะอาดและสงบลงอย่างน่าอัศจรรย์ การอุทิศบุญคือการน้อมนำบุญที่เราทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นการทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา หรือแม้กระทั่งการพูดดีทำดีในชีวิตประจำวัน แล้วตั้งจิตอุทิศให้แก่ผู้อื่น ทั้งบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ญาติมิตร หรือแม้แต่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ การอุทิศเช่นนี้เปรียบเหมือนการแบ่งปันแสงสว่างในใจเราไปสู่ผู้อื่น โดยไม่ทำให้แสงของเราลดลงเลย หลายคนอาจสงสัยว่า เมื่อเราทำบุญแล้วอุทิศไป บุญนั้นจะหมดจากเราไหม ความจริงคือไม่หมดเลย เพราะการอุทิศบุญเป็นการเพิ่มคุณค่าของบุญให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก ยิ่งเราทำด้วยจิตที่เปี่ยมเมตตา ใจเรายิ่งผ่องใส บุญที่เราได้รับกลับยิ่งทวีคูณ ในวาระสุดท้ายของชีวิต การตั้งจิตอุทิศบุญมีพลังอย่างยิ่ง เพราะเป็นการเปลี่ยนใจที่อาจเต็มไปด้วยความกลัวหรือความห่วงหา ให้กลับมาเป็นใจที่เต็มไปด้วยเมตตาและการให้แทน จิตที่น้อมไปในความเมตตาจะเบาสบาย ไม่กังวล ไม่ยึดติด และพร้อมที่จะเดินทางต่ออย่างสงบ ดังนั้นลองนึกภาพดูว่า หากในช่วงวาระสุดท้าย เราตั้งจิตอุทิศบุญให้แก่บิดามารดาผู้ล่วงลับ หรือญาติที่เคยล่วงเกินเราไป การอุทิศนั้นไม่เพียงแต่ทำให้ผู้รับได้สัมผัสบุญ แต่ยังทำให้ใจเราปลอดโปร่งเหมือนได้ชำระสิ่งที่ค้างคาใจออกไปด้วย ใจที่บริสุทธิ์เช่นนี้คือพลังบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การอุทิศบุญยังสะท้อนถึงความเข้าใจในกฎแห่งกรรมและการเวียนว่ายตายเกิด ว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในโลกนี้ แต่เชื่อมโยงกับผู้คนและสรรพสัตว์ทั้งหลาย การแบ่งบุญจึงเป็นการประกาศเมตตาและกรุณาออกไปสู่จักรวาล และพลังเมตตานี้จะหวนกลับมาเติมเต็มหัวใจเราเสมอ พระพุทธเจ้าทรงเปรียบการอุทิศบุญ เหมือนการจุดเทียนจากเล่มหนึ่งไปอีกเล่มหนึ่ง แสงจากเล่มแรกไม่ได้ลดลง แต่กลับทำให้ความมืดรอบตัวสว่างไสวยิ่งขึ้น และจิตของผู้ที่เป็นต้นกำเนิดแสงนั้น ก็ยิ่งเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความปีติ ดังนั้น การตั้งจิตอุทิศบุญไม่ใช่เพียงพิธีกรรม แต่คือการแสดงออกถึงหัวใจที่เปี่ยมเมตตา และเป็นการเตรียมใจให้พร้อมต่อความตายด้วยความสงบสุข ใครที่สามารถอุทิศบุญด้วยจิตบริสุทธิ์ในวาระสุดท้าย จะพบว่าจิตนั้นสว่างไสวและเบาสบายกว่าที่เคยเป็นมา เมื่อเราหมั่นฝึกอุทิศบุญตั้งแต่วันนี้ เราจะไม่เพียงแต่ได้สร้างบุญแก่ผู้อื่น แต่ยังสร้างที่พักพิงอันอบอุ่นให้แก่หัวใจของเราเอง เพื่อในวันที่เราต้องจากไป เราจะได้หลับตาลงอย่างสงบ พร้อมด้วยความปีติว่าบุญที่เราทำได้กลายเป็นของขวัญส่งต่อให้ผู้อื่นอย่างแท้จริง
หลายคนมักคิดว่า เรื่องของความตายเป็นเรื่องไกลตัว เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันหนึ่งข้างหน้า แต่ความจริงแล้ว ความตายอยู่ใกล้กับเรามากกว่าที่คิด ทุกลมหายใจที่เข้าออก อาจเป็นลมหายใจสุดท้ายของเราได้โดยไม่รู้ตัว นั่นจึงเป็นเหตุผลที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราไม่ประมาท และหมั่นเตรียมใจตั้งแต่วันนี้ การเตรียมใจไม่ใช่การหมกมุ่นอยู่กับความตายอย่างหวาดกลัว แต่คือการใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีคุณค่า ทำในสิ่งที่ดีงาม และไม่ปล่อยให้เวลาไหลผ่านไปโดยไร้ความหมาย หากเรารู้ว่าความตายอาจมาถึงเมื่อใดก็ได้ เราจะเรียนรู้ที่จะรักและให้ความสำคัญกับปัจจุบันมากขึ้น เราจะไม่ผลัดวันประกันพรุ่งกับการทำความดี หรือรอให้แก่เฒ่าแล้วค่อยเริ่มต้นทำบุญ
การเตรียมใจเริ่มได้จากสิ่งง่ายๆในชีวิตประจำวัน เช่น การรักษาศีล ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น การเจริญเมตตาในทุกโอกาส การพูดจาด้วยความอ่อนโยน และการทำทานแม้เพียงเล็กน้อย สิ่งเหล่านี้หากทำบ่อยๆ จะกลายเป็นเสบียงบุญที่สะสมไว้โดยไม่รู้ตัว และจะเป็นพลังงานที่คอยประโคมใจเราเมื่อถึงวาระสุดท้าย ที่สำคัญ การภาวนาและเจริญสติคือการเตรียมใจที่ลึกซึ้งที่สุด เมื่อเราฝึกให้ใจตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน รับรู้ลมหายใจเข้าออก เห็นความคิดและอารมณ์โดยไม่หลงตาม เราจะเริ่มเข้าใจความจริงของชีวิตมากขึ้น ใจจะค่อยๆสงบ เบา และไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่มากระทบ เมื่อถึงวันที่ความตายมาเยือน ใจที่เคยฝึกสติมาแล้วจะไม่สั่นคลอน แต่จะน้อมรับด้วยความสงบและมั่นคง นอกจากนี้ การเตรียมใจยังหมายถึง การปลดเปลื้องสิ่งค้างใจที่อาจทำให้เราไม่สงบในวาระสุดท้าย หากยังมีคนที่เรายังไม่ได้ขอโทษ หรือยังมีความโกรธเกลียดที่เรายังไม่ให้อภัย เราควรรีบทำตั้งแต่วันนี้ เพราะการให้อภัยและการปล่อยวางจะทำให้ใจเราเบาสบาย และพร้อมเผชิญความตายด้วยจิตที่ผ่องใส เพราะหากเรามัวจะรอ วันหนึ่งความตายอาจมาถึงโดยที่เราไม่ได้เตรียมใจเลย แต่หากเราเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ทุกลมหายใจจะเต็มไปด้วยความหมาย และเมื่อถึงวาระสุดท้าย เราจะไม่หวาดกลัว แต่จะจากไปด้วยรอยยิ้มและใจที่สงบ ดังนั้น การเตรียมใจตั้งแต่วันนี้ ไม่ใช่เพียงการเผชิญความตายอย่างสงบ แต่ยังทำให้เรามีชีวิตที่งดงามขึ้นในทุกๆวัน เราจะมีสติ ไม่ประมาท และใช้ชีวิตอย่างเต็มเปี่ยมด้วยความดีงาม นี่แหละคือการเตรียมเสบียงทางใจที่แท้จริง ในท้ายที่สุด เราทุกคนย่อมหนีไม่พ้นความตาย แต่สิ่งที่ติดตัวเราไปไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง หรือชื่อเสียงเกียรติยศ สิ่งเดียวที่เป็นพลังนำทางคือบุญและบาปที่เราได้ทำไว้ตลอดชีวิต ดังนั้น การเตรียมใจให้สงบ สร้างบุญกุศล และระลึกถึงพระรัตนตรัย ถือเป็นเกราะป้องกันใจที่ดีที่สุด เมื่อถึงวาระสุดท้าย เราจะได้จากไปอย่างสงบ อิ่มเอิบ และมีแสงแห่งธรรมคอยนำทาง บทเรียนสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงสอนคือ อย่าประมาทในชีวิต จงหมั่นทำบุญเล็กน้อยในทุกวัน รักษาศีล เจริญสติ และให้อภัยแก่ตนเองและผู้อื่น เพราะสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ในยามใกล้ตาย หากท่านเห็นว่า เนื้อหานี้ช่วยให้ใจสงบ ได้แรงบันดาลใจ หรือได้ข้อคิดดีๆ ขอเชิญทุกท่านร่วมกดติดตาม กดไลค์ และแบ่งปัน เพื่อร่วมสร้างกุศล เผยแพร่ธรรมะให้กว้างไกล ยิ่งเราแบ่งปันยิ่งได้บุญ และยิ่งทำให้สังคมนี้งดงามยิ่งขึ้น สาธุ